สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ channel Lungjaide วันนี้เราอยู่ใน genshin impact นะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่อง ปี 2021 genshin impact ยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นธรรมเนียมของทุกปีนะครับ พอสิ้นปีแล้วเนี่ย ต้นปีต่อไปนะครับ เขาก็จะประกาศเกมที่ได้รับรางวัลนะครับ ซึ่ง Genshin Impact เนี่ยได้รับรางวัลจาก Google นะครับ เป็น Best Game ฝั่งของต้องเรียกว่าเป็น Google นะครับ ประกาศรางวัล Best Game of 2020 นะครับ ซึ่ง Genshin Impact เนี่ย ได้รับรางวัลเกมยอดเยี่ยมแห่งปีหรือว่า Best Game นั่นเองนะครับ เพราะงั้นในปี 2021 นะครับ ผมก็เลยอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆนะครับว่า แล้วในปีนี้เกม Genshin Impact เนี่ยยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่า แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นนะครับ เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าทำไมถึงเกม Genshin Impact เนี่ยถึงเป็นเกมยอดเยี่ยมแห่งปีนะครับ เพราะว่ามันมีข้อดียังไงบ้าง เราไปดูกันนะครับ ข้อดีแรกนะครับก็คืออย่างที่เห็นนะครับ ตัวละครนะครับมีความสวยงามมากๆ ฉากกราฟิก อย่างนะครับ สวยแล้วก็ลงตัวไปหมดนะครับ ระบบการต่อสู้ของเกมนะครับ ซึ่งเป็นเกมแอคชั่นที่ทำการต่อสู้แอคชั่นได้ดีนะครับ ตรงนี้ทำให้เกิดความเพลิดเพลินในการเล่นในการโจมตี monster ต่างๆนะครับ เช่นตัวนี้เก้งหลิงนะครับ ก็จะมีแอคชั่นอย่างหนึ่งนะครับ ในขณะที่ตัวอื่นอย่างเบนเน็ตก็จะมีแอคชั่นในการโจมตีตัวละครต่างกัน นอกจากนี้นะครับ ตัวเกมยังทำระบบธาตุหรือว่า element นะครับ ตัวละครเนี่ยมี element แตกต่างกันนะครับ แล้ว element ที่แตกต่างกันเนี่ยสามารถสร้าง combo ธาตุต่างๆได้ ซึ่งช่วยเพิ่มทั้ง damage แล้วก็ทำ combo อื่นๆเพิ่มได้ทำให้ตัวเกมเนี่ยมันมีความสนุกสนานเพิ่มขึ้นครับ มันมีความสนุกจากการที่เราเอาตัวละครตัวอื่นมาผสมให้เกิด combo ในการต่อสู้กับศัตรู ในการตี monster ไม่ว่าจะเป็นการตีบอส ไม่ว่าจะเป็นการลง dungeon ประจำสัปดาห์ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการลง Abyss
No one's joined me on an adventure in ages.
ซึ่งเป็น dungeon แบบ season
Come on, let's go.
นะครับ ตรงนี้มันทำให้เกิดความสนุกในการเล่นนะครับ แล้วก็เกิดความเพลิดเพลินมากๆเลย ทีนี้นอกจากแค่ว่าเรื่องนี้อาจจะไม่ทำให้เกมเป็น the best ได้นะครับ สิ่งที่ทำให้คนเนี่ยสามารถอยู่กับเกมได้นานๆก็คือระบบของเกมนั่นเอง ตัวเกมเองครับมีระบบสนับสนุนอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายนะครับทำให้คนเนี่ยทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นเกมเดิมเล่นใช้เวลากับเกม ไปค่อนข้างเยอะ เริ่มแรกเลยก็คือเรื่องระบบ กาชานะครับ เพราะว่าเนื่องจาก ตัว character ของเกมเนี่ยมันมีหลากหลายใช่ไหมครับธาตุก็มีหลากหลาย ความสามารถก็มีหลากหลาย เพราะฉะนั้น ระบบกาชาที่ทำให้เกิด collect
Let's go find some treasure.
คำว่า collect หมายถึงขอโทษผมอาจจะแปลเพิ่มอีกนิดนึงคือ ระบบกาชาเนี่ยจะทำให้เราได้ตัวละครใหม่ๆมา แล้วตัวละครใหม่ๆเนี่ย ก็จะเอามา ผสมรวมในปาร์ตี้ของเราได้ ซึ่งปาร์ตี้ของเราเนี่ยจะใส่ได้สี่ตัวละคร นอกจากนี้ ตัวเกมยัง มีระบบ นำระบบ แบบ RPG แบบเกม RPG เข้ามาก็คือการปั้นตัวละคร มันจะมีการ up level ตัวละครนะครับ มีการ สวมใส่อาวุธ เลือกอาวุธที่ถูก ที่เหมาะสมกับ skill ของตัวละคร นอกจากนี้ยังสามารถอัปเกรดเลเวลอาวุธได้อีก นอกจากนี้ยังมี artifact ต่างๆ ซึ่ง artifact เนี่ยก็ให้มองว่ามันเหมือนเป็นเซต item ที่เพิ่ม option พิเศษให้กับตัวละคร ให้ความสามารถของตัวละครเนี่ย เก่งยิ่งขึ้นแรงยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงระบบกลุ่มดาว ระบบกลุ่มดาวเนี่ยมันคือ ถ้า เพื่อนๆเปิดกาชาได้ซ้ำๆเนี่ยก็จะได้ item มาปลดล็อกกลุ่มดาว ซึ่งในแต่ละกลุ่มดาวเนี่ย ก็จะทำให้ ความสามารถของตัวละครเนี่ยเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่ปลดเลยจะไม่เก่งนะครับ ไม่ปลดเลยก็ยังเล่นได้อยู่ครับ เพียงแต่ว่าถ้าปลดหมดนะครับ มันจะโหดมากๆเลย แล้วมันก็จะเล่นสนุกมากๆเลยนั่นเอง ต่อไปก็คือระบบพรสวรรค์นะครับ มันก็คือ skill ของตัวละครนะครับ คือ skill ของตัวละครเนี่ยก็จะสามารถ up level ได้ โดยการใช้ item ต่างๆนะครับ ตัวระบบพวกนี้ครับทำให้เราสามารถปั้นตัวละครของเราเนี่ย ให้เก่งขึ้นได้ พอจะปั้นตัวละครให้เก่งก็ต้องไปหาของมาปั้นเนาะของพวกนี้ก็จะหาได้จาก dungeon ต่างๆ เป็น dungeon ประจำวัน ตีบอส ซึ่งทุกๆ 20 เลเวลนะครับ มันก็จะปลดล็อกตัวละครไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ในแต่ละการปลดล็อกเนี่ย ก็จะมีบอกอยู่ว่าต้องใช้อะไรบ้าง อันนี้เป็นระบบใหม่ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ
Where did that come from?
แล้วก็ ในแต่ละการปลดล็อกเนี่ย ก็จะปลดล็อกฟังก์ชันต่างๆ หรือว่าความสามารถของตัวละครเพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเกม RPG ที่ทำให้เราอ่ะสนุกไปกับการพัฒนาตัวละครของเรา นอกจากนี้นะครับ ยังมี quest ประจำวัน ที่ให้เราทำ คือในวันวันหนึ่งอะครับ ตัวเกมก็ออกแบบให้มี quest สำรวจ ซึ่งเป็น quest ที่เราทำได้ เลยตามที่ quest กำหนดไว้ แล้วเราก็จะได้ของรางวัลทางซ้ายมือเป็นเซต นะครับ มีทั้งหมด 13 เซต ตอนนี้ผมทำถึงเซตที่ 7 นะครับ ตรงนี้ก็ช่วยให้เราแบบมีเป้าหมายในการเล่นมากขึ้นนะครับ ซึ่งของที่ได้มามันก็จะเป็นพวก Primal Gem ที่เอาไว้สุ่มตัวละคร พวก EXP ไว้อัปเกรดตัวละคร เงิน หรือว่า Artifact ต่างๆ นะครับ อันที่2ก็คือคำขอ คำขอนี่เป็นเหมือน quest ประจำวันครับ ซึ่ง quest ประจำวันพวกนี้ ก็จะให้ของอย่างที่ผมบอกไป ให้ผลึกเอาไว้อัปเกรดอาวุธ นะครับทำ quest ประจำวันครบ 4 quest มาส่ง NPC ก็จะได้รับของทางฝั่งซ้ายมือที่เป็นเซต ทำได้ทุกวันครับ รับได้ทุกวัน แล้วก็ยังมี dungeon อื่นๆ ซึ่งใน dungeon อื่นๆเนี่ย ตัวเกมก็มีระบบเรซิน มองว่ามันเป็นเหมือนระบบ Energy ดีกว่า <coughs> ถ้าเทียบเกมมือถือทั่วไปก็คือ ในการลง dungeon หรือทำอะไรก็ตามนะครับ เราต้องใช้ Energy นะครับ พอเราใช้ Energy ไปปุ๊บ เราก็จะได้ของมา Energy จะค่อยๆรี ทุกๆวินาทีที่ผ่านไปนะครับ และอันนี้ก็คือระบบบอสนะครับ ซึ่งบอสเนี่ยก็ต้องใช้เรซินในการสู้เช่นเดียวกัน พอสู้บอสจบนะครับ บอสตาย เราจะรับของจากบอส เราต้องใช้เรซินในการเปิดปลดล็อกรับของนั่นเอง แล้วก็ dungeon ประจำวันครับ dungeon พวกนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับ ที่ฟาร์มทรัพยากรในการอัปเกรดตัวละครของเรา นะครับ รวมถึง บอสประจำสัปดาห์ ซึ่งเป็นบอสมังกร Storm Terror นะครับ แล้วก็ dungeon ที่เป็น เดี๋ยวเรียกว่า dungeon เรียกเป็น Challenge Dungeon ดีกว่า ไว้สำหรับท้าทายความสามารถของตัวเองนะครับ ซึ่ง Challenge Dungeon เนี่ยก็จะ <coughs> ให้ของพิเศษ ในแต่ละ season แล้วก็เอาไว้ฟาร์ม Primal Gem ด้วย นะครับ ด้วยระบบต่างๆเนี่ยครับอ้อแล้วก็จะมีระบบอาหารอีก ก็คือผู้เล่นนะระหว่างที่ผจญภัยอ่ะยังสามารถเก็บ ของตามทาง เก็บผลไม้ เก็บ เนื้อสัตว์เพื่อมาทำอาหารได้ พวกอาหารพวกนี้ครับมันก็จะช่วย buff เพื่อให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้น สู้บอสได้ง่ายขึ้นนะครับ ยังมีระบบ craft ของ นอกจากนี้เนี่ย <coughs> ยังมีระบบ Battle Pass นะครับสำหรับคนที่แบบว่าที่ผมอธิบายมาทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับเป็นสายฟรีเนาะสายฟรีเนี่ย เล่นได้โดยที่ เล่นได้ชิวๆเลยผ่านได้แบบไม่ยากมาก ก็คือตัวเกมเนี่ยค่อนข้างดีตรงที่ว่า ไม่ว่าจะเป็นสายเติมเงินสายฟรีเติมมากเติมน้อยเล่นได้หมด นะครับ อันนี้จะเป็นระบบหนึ่งที่ช่วยผู้เล่นก็คือระบบ Battle Pass สำหรับสายฟรีเนี่ยพอปลดล็อกทำ quest ปลดล็อกไปเรื่อยๆครับมันจะมี quest ประจำวันให้ทำอยู่ ก็จะได้รับของ ซึ่งของด้านบนเนี่ย คือ Battle Pass นักเดินทาง Battle Pass นักเดินทางเนี่ยคือสายฟรีนั่นเองก็คือจะได้รับของจำนวนจำกัดประมาณหนึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณเติมเงินนิดหน่อยคุณก็จะได้รับของที่อยู่ด้านล่างเพิ่มขึ้นอีก <coughs> มันก็ทำให้คุณได้ทรัพยากรมากขึ้นแล้วก็เล่นเกมได้ง่ายขึ้น อัพตัวละครได้ไวขึ้น แล้วก็ได้อาวุธ ดีๆมาใช้ มันก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่ช่วยนะครับ แล้วก็ จะบอกว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างมีความ ต้องบอกว่าผู้พัฒนานะครับ ผู้พัฒนาเองก็ค่อนข้างมีความใส่ใจ ในผู้เล่น จากที่สังเกตดูนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับตัวละครตอนนี้ตัวละครล่าสุดที่ออกมาที่ตู้กาชาเนี่ยคืออัลเบโด ก่อนหน้าอัลเบโดเนี่ยคือจงหลี ซึ่งตัวละครจงหลีเนี่ย
Osmanthus wine tastes the same as I remember.
เป็นตัวที่ มีปัญหามากเพราะว่า
But where are those?
ตัวละครตัวเนี้ยครับ เป็นตัวที่ วิดีโอเปิดตัวเนี่ยเท่มาก แล้วทุกคนก็คาดหวังกับตัวละครตัวนี้มากแต่ปรากฏว่า ตอนที่ตัวละครตัวนี้ออกมาเนี่ย ทำให้ทุกคนผิดหวังมากครับเพราะว่าตัวละครอะ damage น้อย skill ก็แปลกๆเป็น skill ไม่ใช่ skill สาย damage ทั้งที่ตอนเปิดตัวอลังการและทุกผู้คนคาดหวังมาก <coughs> ถ้าเป็น เกมทั่วๆไปอะครับเราก็จะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรใช่ไหมครับ แต่นักพัฒนาของเกมนี้ เขาค่อนข้างจะใส่ใจผู้เล่นโดยการทำ แบบสอบถามขึ้นมาเพื่อสอบถามผู้เล่นว่า คุณไม่พอใจในเรื่องอะไร นะครับหลังจากที่เขารวบรวม ความเห็นของผู้เล่นทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาก็ทำการปรับเปลี่ยน เขาคือพูดง่ายๆก็คือบัฟจงหลีให้เก่งขึ้น ก็จะเห็นได้ว่าการที่มีผู้พัฒนายอมฟังเสียงของผู้เล่นในระดับหนึ่ง จะค่อนข้างอุ่นใจได้ว่าเกมไม่ถูกทอดทิ้ง นะครับ อันนี้อาจจะเป็นอีกข้อดีหนึ่งที่ทำให้ตัวเกมนี้ได้รับความนิยม แล้วก็การออกแบบของตัวละครนะครับรวมถึงอื่นๆ ก็ค่อนข้างดีมากๆเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับในเรื่องของ quest หรือในเรื่องของประกาศต่างๆ ก็ค่อนข้างได้รับความใส่ใจมาก นะครับ ก็จะเห็นได้เลยว่า มีไกด์สรุปให้ ว่าเนื้อหาของเกมเป็นยังไงมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้าง ที่สำคัญเลยคือ มันเป็นภาษาไทยด้วยครับ คือถ้าตัวเกมถ้าคุณเลือกภาษาในตัวเกมคุณเป็นภาษาไทยอะครับ พวกกิจกรรมหรือพวกอะไรต่างๆพวกนี้จะเป็นภาษาไทยหมดเลย ซึ่งมันค่อนข้างดีในความรู้สึกผมนะครับสำหรับเกมที่เป็นแบบ เกมฟอร์มยักษ์หรือว่าเกมที่เป็นแพลตฟอร์มใหญ่ๆ ซึ่งเกม Genshin เนี่ยมันสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้ด้วยนะเล่นได้ข้ามแพลตฟอร์มจาก PC ไป mobile ได้แล้วก็เขาเคลมว่าสามารถเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้3แพลตฟอร์ม ก็คือคอนโซล PC แล้วก็ mobile นะครับ PC ไป mobile เนี่ยผมเคยเห็นคนเล่นข้ามแพลตฟอร์มมันอยู่นะครับแต่ว่า คอนโซลข้ามไป PC เนี่ยผมไม่รู้ว่าทำได้หรือเปล่าเหมือนกัน เอาละครับ ทุกอย่างเนี่ยมันก็มีข้อดีของมันใช่ไหมครับ ทีนี้เมื่อมันมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสียใช่ไหมครับ ข้อเสียของเกมนี้คือ มันเป็นเกมที่ผู้เล่นสายฟรีค่อนข้างจะต้องใช้ความพยายามแล้วก็ใช้เวลากับมันมากครับ ในขณะที่ถ้าคุณเติมเงินนิดหน่อยหรือว่าเป็นสายเติมโดยเติมปกติอยู่แล้วครับคุณจะเล่นเกมนี้ได้อย่างสนุกสนานแล้วก็สะดวกสบายมากขึ้น มากๆเลย ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกตินะ ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นข้อเสียที่ไม่ดี เพราะว่าเกมเนี่ยเปิดให้เล่นฟรีเนาะ ผู้พัฒนาเองก็ต้องยอมรับว่าก็ต้องอยู่ได้ด้วยรายได้นะครับของพวกเรา ของคนเล่นเกม เพราะงั้นน่ะการที่เราได้เล่นเกมที่มีคุณภาพขนาดนี้ฟรีๆเนี่ยผมก็ถือว่ามันก็โอเคเลยถ้าจะแลกกับการที่ต้องแบบ ต้องเติมเงินแล้วเรื่องแลกกับการที่แบบ มีความได้เปรียบเสียเปรียบที่ว่าคนเติมเงินก็จะได้เปรียบกว่าเพราะว่าเขาจะเล่นได้ง่ายกว่าสะดวกกว่า ทรัพยากรก็จะได้ง่ายกว่าได้เยอะกว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะงั้นก็ไม่มีอะไรที่ ไม่มีอะไรที่ยอมรับไม่ได้ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ ก่อนที่ คุณจะตัดสินว่าเกมนี้น่าเล่นหรือไม่นะครับ ควรจะเล่นหรือเปล่า อย่าเพิ่งฟังจากคนอื่นนะครับแนะนำว่า ให้เข้ามาสัมผัสกับมันด้วยตัวเองครับ แล้วก็มีแต่คุณทุกคนเท่านั้นนะครับ ถึงจะตัดสินใจได้ว่า Genshin Impact ในปี 2021 นั้น ยังเป็นเกมที่น่าเล่นอยู่หรือไม่ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผ ม
Good things come to those who don't.